สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนชาวยูทูบทุกท่านครับเจอกันหนึ่งคลิปครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่งานกัดรีไซเคิลเนาะ นี่เจ้าเสือหมอบ เวอร์เกน ดับเบิลยู อาร์ สองห้าศูนย์ เสือหมอบครับรถกัด รถรีไซเคิล ก็ได้ ก็ตรงนี้ หลวงพ่อขอให้เสาะร่องให้หน่อย <laughs> ก็ หนุ่มคิวคารอน เริ่มทำการแสดง เริ่มทำการแสดงครับ ก็ยังมีรถบดขนาด ยี่สิบ ตัน ซานี่ โอ้กำลังจะ เริ่มดำเนินการก็ เกิดปัญหาครับ เกิดปัญหาครับโรยปูนไม่ได้ครับนี่เครื่องโรยปูน ไม่รู้เป็นไร ช่างแดงกำลังเช็คอยู่ครับ
สิบเจ็ดเบอร์สิบอ่ะ
เบอร์สิบตี
เบอร์เบอร์สิบ
มีไหม
ไม่มีเลยครับ ได้ตัวทีเหรอเฮ้ยตัวทีคะแนนหมด รถทหารมา ที่ไหน
มีปัญหาแล้วเป็นไรนี่กำลังจะทำงานนี่
เราเราดูแล้วมันดูมันจับเรา
แบตหมดบ่นี่ชาร์จแบตอย่างนี้เลยนี่ นี่ นี่ดูสูตรจานแดงชาร์จแบตนี่ ชาร์จอย่างนี้เลยครับนี่
ตัวมันอะไร อะไรนะ
นะครับ
นี่เป็นอะไร อีเกียร
ตรงนี้ก็
หนึ่งอะไรหนึ่งสองสี่
ใช้แบตควบคุม ไฟครับตัวนี้
นี่อะไร
แบตมอเตอร์ไซค์ควบคุมไฟ อะไร
แกให้มันลงลงลงไปงั้น ตัวอะไรกันนะกันนะ เปล่า
ชาร์จแบตก่อน เอาลองดูครับใช้ได้ไหม เอา ใช้ได้อยู่ เริ่มเจงคางเลยวะ
ข้างไม่ออก
ข้างๆไม่ออก ออกแต่กลางข้างไม่ออก
กูไม่หมุน เป็นไรอีกเรื่องน้อยมันไม่หมุน ไม่ออกเลยอีก
มันออกจากทุกล่าง
อะไรวะ
มันไม่หมุน
มันติดอีกแล้ว แกะอนุบาลจริงๆ สองวัน
ยับ อ่าหมุนแล้ว ไม่เจี๊ยบเด้เหรอ
อะไรเมื่อกี้ไม่หมุนว่ะ มันแก้ไม่ไม่แก้สั้นไม่ไงเพลงมุมติด
มันบุบตรงไหนหรือเปล่า
อะไรวะ ตรงไหนหรือเปล่าวะ แต่ว่าถ้าโคกนี่หน่อย
อ้าวหมุนแล้ว ทุลักทุเลจริงครับกว่าจะ <laughs> ได้ทำงาน เดี๋ยวตรงกลางยังไม่นิบ
ไอตัวใหม่มากแต่ไม่ไม่เปลี่ยนให้กันสักทีวะนี่อันใหม่ก็สั่งมาให้
เออ
เปลี่ยน เปลี่ยนมันก็ไม่ได้ยาก
เอาลองดูถอยมาถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เป็นไม่ต้องพาเลยลูก
ไว้มันบอก
ถอยมาถอยมา พอดีแหละตัวนี้หนาเลยปูน พอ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  เอาหมุนไหมรอบนี้ ใช้ได้แล้วครับ ใช้ได้แล้ว เอา เคลื่อน ขบวนแล้วเตรียม เวอร์เกน เจ้าเสือหมอบ พอพอพอแรงพอ เริ่มนะครับเอา ก็ ไว้ชมคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ